เดี๋ยวเล่นปะล่ะลูก เอาเรือคายักไหมเช่าให้ ไม่เอา ก็ใส่ เอา
เอาร่มมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันกันได้นิดนึง
มันกันได้นิดหน่อย
อ๋อ บังแดด
แต่เรากันไกลไงเพราะแดดมันอยู่ทางนู้น
เอาเอาขวดมาขวดนึงที่ลูกจะมาลูก
อันปันเล่นน้ำหรือเปล่าคะ
มาปานลุงนัทถาม
เล่นน้ำเปล่าลูก
เล่นน้ำไหมลูก
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลืมตาไม่ได้เพราะว่ามันมีแดด
อ๋อ
อ้าวมันโดนแดดเหรอ
ชีวิต
ใส่หมวกเลย
อ่ะแล้วเมื่อกี้อะไรนะ
เดฟอ่ะ เดฟเล่นป่ะ
เล่นไหมลูก
เล่นไหมลูก
เยอะนะเนี่ยคนเนี้ย
เยอะ
ฮะ
เฮ้ยสวยไหม
มานี่ยังให้อุ้มอีกอ่ะ
ตัวหนู
มามาเลยลงมาเลย
เดินเอาเดินเอาลงลงถ้างั้นไม่ต้องมา
ไม่เลื่อนมันไม่
ลง
ฟัง
เลื่อน
มา
เดินอ่ะลองหรือยังเดิน
มันไม่เลื่อนนี่
มันลื่นที่ไหนล่ะ
กระโดดที่ไม่เลื่อนเลยเนี่ย
ดูพี่เดฟเลยเออ
เออ
เออพี่เดฟพี่เดฟโดดให้ดู
เข้าท่าเลย
พี่เดฟโดด
สูงสูง
ดูไปได้กระโดดดิกระโดด
ให้ดูหน่อยโดดให้ดูหน่อย
เอ
เออ
อนะ ไม่
เออ
กลัวอะไรรู้เรื่องเลยกระโดดไหมกระโดดไหมหนึ่งสอง
เออ
สองสาม
สาม เอ
เอ
อ
อ
วิ่งวิ่งไปเฉียดทะเลเลยเร็ว
ไปไปเร็วมาเร็วมาลูกมาเอาเว้ยโอ้ยวิ่งเลยไม่ต้องกลัว
วิวไปเดฟเดฟพาไปดิ
สวย
วิ่ง
อุ้ย พี่ฟ้าให้ก็ได้ไม่ต้องฝาก
อะไรฝากทำไมเอาไปวางไว้นู่นดิลูกไป เอ้ากดไปแล้ว
หนึ่งสอง อ่ะหนึ่งสองสามกระโดดนะปาหนึ่งสองสาม
ไม่มีใครใช้เชฟถ่ายรูปได้แล้ว
ฮะ
ให้ทำท่าไหม
ทำท่าอะไรอ่ะ
สมมติจะลองกระโดดแล้ว
ว่ามันจะล้มอ่ะอู
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ถือให้ไหม อ่ะโดดไม้โดดไม้
เดินมาเดินมามา
โดดไม้
ไม่เวลาถ่ายรูปหมูน่ะมันยากนะ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ลองลองดิ
รอบนี้โอเค
ไม่
เดี๋ยวให้ปันมันขึ้นก่อนเพื่อนดู กันเพื่อนแล้วพอเราขึ้นปุ๊บมันลง
ฟัน ไหวไหมเนี่ย
อ่ามามาเข้าเข้าเฟรมหน่อยเร็ว
เฮ้ยไปตรงนี้
มาเข้าเฟรมเข้าเฟรมอ่านี่เรา
เฮ้ยเราต้องรักษาภาพพจน์ซอดซอดแก้วแบบเอ๊
เราไปเที่ยวไหนกันครับ
หาดสอ
หาดสอค่ะ
สอ
สะกดยังไงสอ
อะไรสะกดยังไงสอ
สอเอื้อกอเสือก
หาดเสือกบ้าแล้ว
ไม่ใช่ โอ้ยไม่ใช่แล้ว
สออสอหาดสออยู่
กรมสำเภา
กรมสัมภา
วุธ
วุฒิทหารเรือ
วุธ
ถ้าเข้าก็
ยี่สิบบาท for
ยี่สิบรถคันละยี่สิบบาท
ใช่
อืม บรรยากาศดีจังเลยอ่ะ หาดเป็นส่วนตัว แล้วมาเนี่ยมาช่วงเย็นๆประมาณสักสี่โมงนะ
โอ้ยเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ดริง
อืมเดี๋ยวให้ดู
เปลี่ยนที่ดริงเอามามา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหมุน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  หมุนนี่อันนี้มันเป็นโขดหิน
สามร้อยหกสิบ
มีเด็กเข้าด้วย
อืม
อ้า
โอ้
ไหนอะเด็กอะเอ้ยเห็นหน้าเด็กอะ
มานี่มานี่ บายบายกล้องหน่อยแล้ว
บ๊ายบาย
โอ้
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่มีใครถามเลย
กระต๊อบใครอ่ะอุ้ย
ฮะ
กระต๊อบใครอ่ะ
กระต๊อบใครอ่ะ
เฮ้ยไปถ่ายรูปดิเฮ้ยเฮ้ยคนเขาจะอยู่
อุ้ยกระต๊อบอ่ะ
ไหนกระต๊อบ
เขาอยู่ก็ขอเขาถ่ายดิ
ไหนกระต๊อบ
นั่นไง
รู้ไงพ่อนะ
นะ สวยด้วย สวยมาก
เห็นตั้งแต่ไกลลิฟต์นู่นแล้ว
ไกลลิฟต์นู่นแล้ว
อืมเอาเก็บต่อ
หลังก็ปานปานมาบ่อยๆปาน
แต่ปีศาจอ่ะ
ถ้าปานมี น้องปันคะ
บรรยากาศดีดื่มเบียร์ยิ่งอร่อย
ถ้างี่เง่า
ไม่เกี่ยวมั้ง
เดี๋ยว
พี่นัทบอกที่ไหนก็กิน
เอาที่ไปให้อาหารยีราฟเลยค่ะ ไปแล้วงั้นไปไหนดีเนาะ ข้างหลังไปหานางรำ
เอ๊ะหนูก็ยังไม่เคยไปวะ
ไอเนี่ยเขาเขียว
ปันปัน
สวนสัตว์ใหญ่เอาใหม่อีกดิ
ฮัลโหล
เพราะมีไอที่
ฮัลโหล
ฮัลโหลก่อน
เล่นกับเพนกวินด้วยอ่ะ
ฮัลโหล
ถ่ายรูป
เดี๋ยวมาทางนี้ ฮัลโหล เดี๋ยวมองกล้องก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สองสาม
เอาใหม่ใหม่ขออีกทิ้งลูก
ขออีกทีหนึ่งเอาอีกทีหนึ่ง
เอาไปเอาไป
นับนับก่อนนับก่อน
นับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ฮัลโ
เดี๋ยวเขาแถวนี้ก็เอ้ยใส่น้ำ
เก่งมาก